แม่ค้าไม่สบายนะจ๊ะ สามีมาช่วยงานมาช่วยไถขนน้องหมา โอ้โหดูทำหน้าตาทั้งหมาทั้งคน อันนี้ลูกค้า
เอาเฟซบุ๊กด็อกมาตัดนะครับ
ไม่ใช่ น้องชิสุค่ะ ชิสุสีดำ ชื่อปุ๊ป๊าบวันนี้ปุ๊ป๊าบมาไถขนกับอาบน้ำค่ะ ช่วงนี้แม่ครับเอ่อกลับบ้านบ่อยตากฝน ตากฝนบ่อยไม่สบายนะคะ สามีคุณสามี พี่โอโม่นะจ๊ะมาช่วยเออมาช่วยไถขน นางรับหน้าที่ไถขนทุกตัวนะคะ สนใจจองคิวได้ น้องตัวนี้นะคะอาบน้ำตัดขนสามร้อยบาทค่ะ ชิสุขนาดกลางนะคะ ถ้าขนาดเล็กนี่ก็ตัดขนร้อยห้าสิบบาท ขนาดกลางร้อยแปดสิบอาบน้ำนะคะ ขนาดกลางร้อยสามสิบบาท ตัวเล็กหนึ่งร้อยบาท เอาหล่อๆ <laughs> โอเคค่ะ มาใช้บริการกันได้นะคะ สนใจก็สอบถามได้นะคะ ทักแชทมาได้ จองคิวได้นะคะ เบอร์โทรหน้าเพจเลยนะจ๊ะ หน้าเฟซ ช่วงนี้อีแม่ค้าไม่ค่อยสบาย นางรับหน้าที่ ดูหน้าหน้าตานาง ตัดขนลิงไหม โอ้ยพี่แป๊ก หามาสิลิงเนี่ยจะตัดให้ ตัดขนลิงไหมเยแป๊กถามโมตอบไปสิ
นะ
ตัดขนลิงไหมเยแป๊กถาม
ตัดหมดเลยมั้ย
พี่แป๊กโมว่าตัดหมดเลยมะ อืม นางรับหน้าที่ไป เฮงๆค่ะ ขอให้ลูกค้าเข้าเรื่อย
ก็ขี้เกียจเขาขี้เกียจมากนะครับตอนนี้
ๆ ใคร ใครขี้เกียจ
มายืน บางทีขี้เกียจ ไม่ยืนเลย
ขอกินเกียน ขอกินเกียน เราก็จัดให้กินเกียนนะคะ อืม โอ้โหดูหน้าตา ตัวนี้นิ่งมากเจ๊แป๊กพี่แป๊กตัวนี้นิ่งมากบอกเลย มาอันนี้มาครั้งที่สองแล้วลูกค้าอาจเป็นครูน่าจะเป็นครู มากับลูกชายค่ะฟอร์จูเนอร์ ชื่อปุ๊บปั๊บนะคะตัวนี้ชื่อปุ๊บปั๊บ นิ่งมาก บางตัวนี้ลูกค้ามาแบบ
ไม่นิ่งไม่ขี้เกียจ อันนี้
ตัวไหนนิ่งก็ตัดง่ายใช้เวลาประมาณชั่วโมงนิดๆนะคะ ถ้าน้องตัวไหนที่เอามานี่ตัดยากแม่ค้ากับพ่อค้าก็โอ้จับกันมุ่นเลย กำลังไถไถขอกินเกียนก็เกียนไป นิ่งจริงอะไรจริงตัวนี้
ถูกและดีครับถูกและดี
ถูกและดีมีที่เดียวบ้านด็อกเฮงเฮง
นี่คนดูสามคนเอง
คือจะสบายเลยเปิดแอร์ด้วยนี่ เปิดเปิด เปิดได้
ลูกค้าเอาหางไปครับ พอยหนึ่ง